ชีวิตในมัชฌิมวัยของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นช่วงชีวิตแห่งการทรงงาน และสร้างผลงานอันเปี่ยมไปด้วยคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนามากมาย นับตั้งแต่พระองค์ทรงเป็นพระปริญญาก็ทรงปฏิบัติพระศาสนกิจด้านการศึกษาเรื่อยมา พระองค์ทรงเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกนักธรรมและแผนกบาลี เป็นผู้อำนวยการศึกษาสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ อบรมสั่งสอนภิกษุสามเณร ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร อีกทั้งการอบรมสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกา ด้วยการฝึกปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน และการเทศน์ในวันธรรมสวนะหรือวันพระ ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง และการสั่งสอนเผยแพร่อันเป็นหน้าที่หลักประการหนึ่งของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงมอบหมายแก่พระสงฆ์สาวกให้ช่วยกันปฏิบัติ พระองค์ก็ได้ทรงทำหน้าที่ด้านการสั่งสอนเผยแผ่อย่างกว้างขวาง ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ส่วนด้านการปกครองคณะสงฆ์นับตั้งแต่ทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมวราภรณ์ พระองค์ก็ทรงได้รับตำแหน่งต่างๆทางการปกครองคณะสงฆ์เพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2532 ทรงได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อันเป็นตำแหน่งสูงสุดทางการปกครองของคณะสงฆ์ ในด้านสาธารณูปการ ทรงสร้างและช่วยทำนุบำรุงรักษาพุทธสถานและเสนาสนะสงฆ์ รวมทั้งการสร้างสรรค์ศิลปกรรมที่งดงามตามคตินิยมของไทยให้คงอยู่เป็นสมบัติของชาติไว้เป็นอันมาก พร้อมทั้งทรงสร้างตึกสกลมหาสังฆปรินายก ถวายเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระสังฆราชในอดีตรวม 19 แห่ง ในถิ่นที่ขาดแคลนสถานพยาบาลในจังหวัดต่างๆของประเทศ ตลอดระยะเวลาแห่งชีวิตพรหมจรรย์ของพระองค์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงปฏิบัติพระศาสนกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาเป็นอเนกอนันต์ ทรงเป็นครูอาจารย์ของประชาชน และเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวไทยตลอดมา